พ่อพี่เล่าให้ฟังว่าคุณพ่อเทนเป็นคุณพ่อเลี้ยงเดี่ยวใช่ไหม
ใช่ครับแม่ผมเสียตั้งแต่ผมสองสามขวบอะขนาดหน้าผมยังจำไม่ได้เลยเห็นก็แค่ในรูป
พ่อเหนื่อยแย่เลยเนาะ
ครับขนาดเมื่อคืนผมเป็นแค่ผู้ช่วยนะตื่นมาผมยังเมื่อยเลยอะ แล้วพ่อผมเนี่ยลุยเดี่ยวมาตลอดเลยแล้วผมว่าตอนเด็กๆผมคงแสบไปไม่น้อยกว่าเซย่าอยู่แล้วครับ พ่อผมสาหัสมากๆแน่ๆเลยอะ ต้องขอบคุณเซย่าเลยนะเนี่ยที่ทำให้ผมรู้อะ
เซย่าคงงงอ่ะหรือไม่ก็แสบกว่าเดิมให้พี่เทนเสียให้ไปเลย
ถ้างั้นนะเซย่าอย่าหวังได้ยินคำขอบคุณจากพี่เลย อดไป
มีความสุขกันมากเกินไปแล้วเว้ยโอ๊ย
หยุด
อ๋อเป็นห่วงมันมากใช่ปะโอ๊ย
ใจเย็นก่อนได้ไหม
ได้ เดี๋ยวบอกจัดให้
บอกบอกหยุดเดี๋ยวนี้
ทำไม
ถ้าไม่หยุดอาจจะไม่เห็นหน้าลูกอีกเลยตลอดชีวิต
ลูก เชี่ย
เฮ้ย มีอะไรอะลูก ทำไมต้องช็อกขนาดนั้น
ก็ไอ้แป๊ะพ่อ แป๊ะมันทำผู้หญิงท้อง ต้องลาออกจากโรงเรียนเลยเนี่ยเพื่อนไลน์กันสนั่นเลยเนี่ย
แล้วเราอ่ะ มีแฟนยัง
พ่ออย่าโยงมั่วดิ
ไม่ได้โยง อยากรู้ก็แค่ถามเฉยๆแล้วรู้ไหม ว่าเขาคุมกันยังไง
รู้สิพ่อโคตรง่ายเลย
อืม อืม
ใส่ถุง
อืม
ไม่ก็แตกนอก
เฮ้ยไอ้วิธีพวกนั้นน่ะมันพื้นๆจริงๆแล้วเนี่ยนะมันยังมีอีกหลายวิธี อย่างอาทิเช่นกินยาแปะแผ่นคุมฉีดเข้ากล้ามเนื้อแบบฝังแบบห่วง
พ่อศึกษาจริงจังเบอร์นั้นเลยเหรอ
เอ้าแน่นอนดิก่อนที่จะมีแกนะ พ่อกับแม่ก็ยังไม่พร้อมเราก็ต้องศึกษาว่ามันมีวิธีไหนบ้างไอ้วิธีที่พ่อบอกแกไปเมื่อกี้เนี่ยมันเป็นวิธีของผู้หญิงมันมีผลข้างเคียงแต่ถ้าเราจะใช้วิธีไหน พ่อกับแม่ ก็ต้องหาข้อมูลให้ชัดเจนว่ามันจะไม่มีผลกระทบต่อสุขภาพของแม่แก
ก็เข้าใจอะพ่อ แต่พ่ออย่าลืมดิ เทนยังเด็กอยู่เลย
เด็กทำผู้หญิงท้องไม่ได้เหรอดูแป๊ะเด้
อืมไม่เถียงอะ
เออนี่นะ ฟังพ่อให้ดีนะ มันไม่ใช่เรื่องเล่นๆเราเป็นลูกผู้ชาย เราจะต้องมีความรับผิดชอบอย่าผลักภาระไปให้แฟนเอาแบบง่ายๆเลยนะ ใส่ถุงหรือถ้ามันวุ่นวายมากก็ ทำหมันซะจบเลย โอเค
พ่อ